สวัสดีกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนจ้ากลับมาส่องสาวพิม พาเพลินคนเก่าคนเดิมมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเข้าครัวเฮ็ดแนวกินจ้าพี่น้องจ้าซุมื้อถ่ายแต่คลิปกินคลิปกินมื้อนี้ถ่ายคลิปเข้าครัวจ้าพี่น้องวิธีข่อยเฮ็ดแนวอยู่แนวกินข่อยเฮ็ดจังใดเนาะพี่น้องจ้ามาเบิ่งนำข่อยจ้าแต่ละมื้อแต่ละเดทของข่อยประมาณนี้เลยจ้าแต่ละมื้อก็จะที่ว่าเป็นหยังข่อยจึงได้มาหาก็มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งในครัวในครัวข่อยเพิ่งมีขาตั้งกล้องจ้ะพี่น้องเพิ่งได้มาจ้ะก็เลยมาลองของใหม่พี่น้องเอ้ยใส่ดีใส่คักอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ก็เมนูแรกก็สิเฮ็ดข้าวอบวุ้นเสียงให้ลูกกินจ้ะลูกอยากพี่น้องจัดไปตามคำขอนี่จ้าข้อยก็หั่นผักหั่นถั่วคือมื้อนี้เขาจะมีเผือกแน่ มีมันฝรั่งแล้วก็แครอทพี่น้องเอ้ยใส่นำกันแล้วก็หอมหัวใหญ่แซ่บๆพี่น้องเพราะว่าเขาสิมาเฮ็ดเมนูที่สองให้ผัวข้อยกินก็คือลาบูมันจะเป็นอาหารทาง เขาสิเอิ้น ทางลาวเขาเฮ็ดตามงานตรงงานแต่งนะพี่น้องงานแบบประเทศงานดองงานหยังแล้วมันสิมี ลาบูนี่จ้ำกับขนมปังนี่คือแซ่บแฮงอันนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวลูกก่อนอันดับแรกนี่ เอาข้าวลงไปมาพี่น้องมาเฮ็ดนำข่อยเฮ็ดง่ายๆเขาเฮ็ดเมนูง่ายแท้เด้พี่น้อง นี่จ้ะเขาก็ไปไข่ตู้เย็น คลังสมบัติของในตู้เย็นมีหมดซุแนวพุ่นน่ะคุณเสี่ยงออกมาเพราะว่าในตู้เย็นข่อยซื้อนั่นซื้อนี่ใส่ไว้เต็มพี่น้องเออคิดอยากยามใดเราก็จับออกมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะเมนู ทุกมื้อทุกเว็นในครัวข่อยถามทุกมื้อว่าข่อยเข้าครัวเฮ็ดแนวกินบ่ข่อยเฮ็ดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยตั้งแต่มาต้มฮอตหม้อก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวพุ่นล่ะพี่น้องแต่มันบ่มีเวลาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่าตื่นมานี่มันจักเป็นอิหยังมันยากยากแหมพี่น้องอือข่อยก็เลยพยายามตัวเองว่าต่อไปนี้ข่อยสิตั้งใจขึ้นมาแบบเออถ่ายคลิปให้พี่น้องข่อยสิเฮ็ดเป็นชีชีวิตประจำวันของข่อยไปเลยนะแบบว่าค้างหม้อก๋วยต้มก๋วยเตี๋ยวข้อยก็สิถ่ายคงถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งคนเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวขายข้อยก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งหั้นนะพี่น้องเพราะว่ามีขาตั้งกล้องแล้วเฮ็ดได้เบิดเด้ แต่กี้น่ะไปตั้งอยู่อั่น ผู้ใดเคยเป็นคือข่อยบ่เอาไปตั้งใส่เจผาเจนั่นเจนี่แล้วสุดท้ายโทรศัพท์ตกแตกพี่น้องเออหนึ่งในนั้นก็แม่นข่อยนี่ล่ะพี่น้องนี่ เฮ็ดก็ง่ายๆหนึ่งดอกพี่น้องใส่เกลือใส่แป้งนัวใส่ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำพู้นน่ะ นี่ตามด้วยน้ำตาลขาดบ่ได้พี่น้องน้ำตาลต้องใส่ตู้เย็นบ่ใส่ตู้เย็นบ่ได้หมดกินเบิด หลังจากใส่เบิดส่วนซุแนวเราก็จะเอาน้ำใส่พี่น้องอืมพอเอาน้ำใส่แล้วก็คนๆๆแล้วก็ไปหุงเลยพี่น้องเฮากะว่าทุกอย่างให้มันพอดีสัดส่วนแล้วก็โอเคเลยจ้ะจ้ะ จะพาพี่น้องมาเบิ่งเมนูที่สองที่สิเฮ็ดเด้บาดอืม นี่ล่ะจ้ะชีวิตประจำวันของข่อยนี่จ้ะแล่นไปแล่นมาอยู่ในครัวนี่แหละมันจะเป็นส่ำนี้ล่ะ ตื่นเช้าก็ในครัวเที่ยงก็อยู่ในครัวยามเว็นก็อยู่ร้านค้านี่ล่ะจ้ะไป ใส่หม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าวพันปีพี่น้องสู้ชีวิตอีหลีตั้งแต่ข่อยมาอยู่นี่หม้อหุงข้าวหน่วยนี่บ่ห่างจักเทื่ออืมต้องขอโทษขออภัยนำเด้อที่พากย์เสียงไปแล้วบ่ได้ยินเสียงรถเสียงหยังเพราะมันหน้าร้านข่อยมันติดทางนะพี่น้องต้องขอโทษนำหลายๆเด้อมา ข่อยสิพาพี่พาน้องมาล้างไก่เตรียมไปเฮ็ดลาบูสู่ผัวกินบัดนี้อาหารฝรั่งเศส เออข่อยก็เห็นเพิ่นเฮ็ดดอกข่อยก็เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดตามงานดอกงานแต่งก็เลยมาเฮ็ดลองเฮ็ดกินเองก็เออแซ่บแฮงจ้ะ เราจะล้างเครื่องเราก็จะไปหั่นจ้ะไปไปนำข่อยพี่น้องไปหั่นเครื่องหั่นของนี่ของข่อยสิเตรียมก็จะมีประมาณนี้มีแครอทมีมันฝรั่งมีเผือกมีหอมหัวใหญ่พอข่อยหั่นเรียบร้อยปะพี่น้อง นี่นะเราตัดตอนมาเลยตอนเราหั่นเรียบร้อยเตรียมตัวลงหม้อผัดเฮ็ดเลยพี่น้องแบบ มันจึงง่ายต่อผู้เบิ่งอะนะพี่น้อง ไก่นี่ข้อยก็จะปรุงเลยเกลือมะเขือแป้งนัวใส่ในหั่นครบเบิดแล้วพี่น้องนะค้างหม้อขึ้นเลยบาดนี้ สตาร์ทหม้อขึ้นเรียบร้อยก็จะเทน้ำมันลงพี่น้องเออน้ำมันก็ค่อยร่วนเนื้อเมื่อกี้นั่นดอกพี่น้องหม้อนี่ บ่เป็นหยังดอกเฮ็ดเองกินเองพี่น้องอือ นี่จ้ะหม้อกระทะข้อยนี่อู้ยพี่น้องตั้งแต่ข้อยมาอยู่คือกันเด้พี่น้องหูจับจนบ่มีแล้วพี่น้องสิทิ่มก็เสียดายพี่น้องเอ้ยใช้ดีดีพี่น้องซื้ออันใหม่มาก็บ่คืออันเก่าอันเก่านี่พัดได้ก็บ่ติดหม้อคือเฮ็ดดีแท้วะข้อยก็เลยบ่อยากเปลี่ยนใบใหม่ก็มีเด้อพี่น้องห้อยต้นเต้นเต็มอยู่นั่นซื้อมาใบใดก็บ่ถูกใจพี่น้องนี่ มาถูกใจแต่กับหม้อกระทะน้อยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยตัวบ่มีหูจับนี่ล่ะเฮ็ดดีดีอืม แต่แซ่บแต่อยากมาเบิ่งนำข่อยพี่น้องใส่มะพริกเผาลงไปจักหน่อยนึง หลังจากนั้นก็ใส่มะพริกเผาลงไปจักหน่อยแม่นบ่นี่ล่ะลงไปแล้ว ข้อยก็จะคนไปคนมาคนมาคนไปให้มันมีกลิ่นหอมของอันต้นหอมว่าเออทรงได้แล้วเอาไก่ลงไปผัดพี่น้องนี่จ้ะ ก็จะมาผัดไปผัดมาผัดมาผัดไปคราวเดียวดอกพี่น้องเออแต่ว่าอันนี้ใช้เวลาตุ๋นนะพี่น้องประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงจ้ะพี่น้องตุ๋นจนว่าไก่เปื่อย เออ วัตถุดิบทุกอย่างต้องเปื่อยนะพี่น้องกินละลายไปในปากเลยนะต้องให้มันได้ลุ้นระดับนี้ค่อยแซ่บเด้อ เฮ็ดลาบูนี่จังสิจังแซ่บนี่คนลงไปเบิดซุอย่างที่อยู่ในถาดพี่น้องเทบึ้มลงเลยพุ่นน่ะ เอาลงไปก็คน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 ให้มันเข้ากันพี่น้องเออ คนไปคนมาคนมาคนไปพี่น้องนี่ แล้วบัดนี้ข้อยก็สิเตรียมเด้อเอาน้ำมาใส่เนาะ ปรุงก่อนแล้วค่อยจะเอาน้ำมาใส่พี่น้องเอ้ยนี่จ้ะ เฮ็ดไปแล้วก็ใส่นี่จ้ะซอส ที่จริงเขาใส่ซอสมะเขือเขือได้พี่น้องแต่ว่าข้อยหาบ่พ้อข้อยพ้อซอสพริกอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวข้อยเอามาใส่พี่น้องเออ เอาดัดแปลงไปพี่น้องเฮ็ดบ่คือหมู่ก็ได้ดอกแซ่บคือเก่าว่าซั่นล่ะล่ะเฮ็ดแปลกหมู่ก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะพี่น้องมาคนไปคนมาคนมาคนไปนี่ล่ะวัตถุดิบเริ่มเข้ากันแล้วบัดนี้ เขาจะมาปรุงเนาะพี่น้องเนาะแนวใส่ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องนี่ก็ใส่น้ำลงไปเอ้าตายลืมว่ามีซ้อนตกลงนำกันเลยบัดนี้น้ำบ่พอเด้พี่น้องเอาน้ำตึมจักหน่อยก่อนนะข่อยว่า สิได้ตุ๋นไว้ตุ๋นจนมีความหอมความแซ่บพุ่นล่ะพี่น้องอืม นี่ล่ะจ้ะมันก็จะมาใส่กะทิพี่น้องนี่สูตรคนอื่นเขาอาจจะบ่ใส่แต่ว่าสำหรับข้อยข้อยพอเพิ่มความมันจักหน่อยนึง เฮาสิดัดให้มันเข้ากับรสชาติที่เฮามักแหมพี่น้องเฮ็ดได้แต่ว่าเราต้องปรับเอาที่เฮามักแต่เฮ็ดตามสูตรเขาเลยอีหลีนะพี่น้องมันต้องใช้เนื้องัวตุ๋นเป็นชั่วโมงพู้นน่ะ สองสาม ชั่วโมงจึงกินได้จึงแซ่บแรงของต่างประเทศอีหลีค่ะต้องละลายไปเบิดซุอย่างเด้ เอออันนี้เรามาดัดแปลงตามที่เรากินเนาะนี่ล่ะจ้ะ ข้อยก็ถามว่าเคยเฮ็ดหลายเทื่อบ่นี่ก็น่าสิเฮ็ดสองเทื่อนี่แหละถ้าจำบ่ผิดน่ะ ต้องไปซื้อขนมปังมาจากแมคโครอีกพี่น้องมาเฮ็ดกินเนาะมันบ่คือทางบ้านเราเด้ทางลาวเราแล้วมันมีโรงเฮ็ดอันขนมปังสดๆจากเตาร้อนๆใหม่ๆไปท่าลัดเอายามมื้อเช้าพี่น้อง แต่อยู่นี่มันจะบ่ค่อยมีจ้ะมันบ่ค่อยมีเขาก็เลยมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ นี่จ้ะหลังจากนั้นข้อยจะพาพี่พาน้องมาล้างถ้วยพี่น้องเฮ็ดแล้วแล้วก็ขนของอุปกรณ์มาล้างนี่ล่ะจ้ะ คักแท้เนาะพี่น้องว่าแล้วก็คักแฮงเลยค่ะตั้งกล้องใหม่เนี่ยมันว่าซั่นเฮ้ย เก็บหมดขยอกขยะบ่ยั้งพุ่นน่ะนี่ล่ะครัวข้อยก็อยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง หกๆจักหน่อยเด้อต้องขอโทษนำพี่นำน้องที่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคิดว่ามันหกหูหกตานะพี่น้อง จักเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะพี่น้องอยู่ครัวเนาะครัวบ้านๆเฮาเนาะบ้านนอกบ้านนาเฮาก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง เออเฮ็ดไปเฮ็ดมามีดก็บาดมือพี่น้องเอ้ยสวดดวดหลายข้อยก็ได้ มา หลังจากนั้นเขาจะพาพี่พาน้องย่างไปเบิ่งหม้อเฮากำลังเดือดเมียนถ้วยเมียนจานให้มันแล้วก่อนเก็บให้มันเข้าซิงเข้าซอง นี่แหละ บางคนถามว่าตื่นมาเฮ็ดหยังประมาณนี้แหละจ้ะเบิ่งแล้วก็จบพี่น้องนี่ ก่อนมันหลายเวียกตื่นมาหาจักสิเฮ็ดหยังก่อนนี่จ้ะเตรียมมาเรียบร้อยปะให้พาพี่พาน้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งข้าวอันนี้ก่อนข้าวอบวุ้นเชียงลูกข่อยมันเป็นจั่งใดหม้อกำลังเดือดเฮาก็คนๆๆๆจักหน่อยเฮาก็ซิมเบิ่งขาดอิหยังเฮาก็เติมใส่ตอนนี้ยังมีน้ำอยู่เดะมา กลับมาใส่หม้อข่อยเดือดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่สีสันเป็นตากินบ่นี่แหละ ผู้ใดบ่เคยกินลองเฮ็ดกินเบิ่งนี่จ้ะหลังจากนั้นเขาก็เป็นบ้าเด้เป็นพี่น้องเออนี่แหละจ้ะดีใจเด้อค่ะตั้งกล้องไม่เต้นว่าซั่นอุ้ยมาพาพี่พาน้องมากินพี่น้องแล้วแล้วจ้า ลาบูข่อยแล้วแล้วนี่กับขนมปังใหญ่ยาวพี่น้องมา ข่อยบ่มักของสั้นข่อยมักใหญ่ๆยาวๆทั้งขาวทั้งเท่พี่น้องอุ้ยสวบเข้าไปพี่น้องอุ้ยแซ่บๆๆๆเฮ็ดเองแซ่บเองแต่แม่นโพดนะอีวึง